สวัสดีครับ สวัสดีอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามวันอาทิตย์วันวันที่ยี่สิบสามวันอาทิตย์เดือนสิงหาคม มาพบกับช่องตะปู Channel รู้ใช่ไหมคืออะไร ผัดมาม่าใส่ไข่ อาหารบ้านๆอาหารแบบเราๆ ผัดมาม่า <laughs> มาตามมากิน อืม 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 กินคำแรกก็แค้นเลย ผัดมาม่าไก่ไก่ มากิน อาหารญี่ปุ่น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์ กดไลค์ กดกดกดติด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติ๊งปิ๊งปิ๊งปิ๊ง แล้วจะกดแล้ว แล้วที่สบายใจนะครับ จะกดลงล่างหรือจะกดขึ้นบนก็แล้วแต่ คนรักมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ต้องปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอย่าไปอย่าได้ไปแคร์อย่าได้ไปสนใจอะไรอย่างเงี้ย มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา คนเราเคยทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยครับ ผลมันก็จะตอบแทนกลับไปหาเองแหละ บางทีก็อิจฉาเรานะเราอาจจะได้ดีได้ได้ไม่ได้ได้ดีได้เด่นได้ดังอะไรมากมายอย่างเงี้ย ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านอะไรเงี้ย บางคนเข้ามาแล้วดูแล้วก็เกิด love ลงล่างให้อะไรเงี้ย ตอนแรกก็เสีย self นะ ไปหลังๆไม่ค่อยไม่เสีย self แล้วครับก็ก็ก็ปล่อยวาง แสดงว่าเขาเขาเขารักเขาเขาเข้ามาดูเขาอิจฉาเราอะไรเงี้ยเขาอิจฉาตาปู ว่าไหมทุกคนที่เขามาดูแล้วก็กด love ลงล่างให้นะเขาอิจฉา อิจฉาชาติที่แล้วคงจะแบบว่าไม่มีใครรักกันอะไรเงี้ย ไม่มีใครอะไรเงี้ยมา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 บ้านมาพบนิชาตินี้ก็มาอิจฉาอิจฉาตาร้อนจริงดีจริงเด่นอะไรเงี้ย คลิปก่อน คลิปที่ว่ากินข้าวกับช้อนส้อมมากระเด็นน่ะก็เกิดมีคนกด love กด love ลงล่างให้ อยากจะรู้แท้ ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบจริงก็คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาเลยจ้า คอมเมนต์มาเลยนะจ้ามามาคอมเมนต์มาเลยจ้า คอมเมนต์มาเลย ไม่ต้องมากด love ลงล่างนะจ้า ถ้าเข้ามาดูแล้วนะครับ กดคอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์เลยจะได้รู้ว่า อ๋อ คนนี้นี่เอง คนนี้นี่เองที่ว่าแน่จริงก็เปิดเผยตัวตนมาเลยครับ ที่ว่าไม่ชอบตาปูก็เปิดเผยตัวตนตัวตนมาเลย ไม่ว่าอะไรกัน อ๋อว่าคนนี้นี่ อ๋อพี่คนนี้นี่เอง โอ้เดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้ เดี๋ยวจะกรวดอ่าแผ่เมตตาไปให้เลยจ้า <laughs> อ๋อคนนี้คนนี้คนนี้เข้ามาแล้วโอ้เกิด love ลงล่างไง อ๋อคลิปก่อนหน้านั้นที่ว่ากินข้าวเอ่ออะไรนะ อ่าที่อาจจะเอ่อพูดภาษาใต้กระแดะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อคนนี้นี่เองที่กด love ลงล่างให้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อคนนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย จะได้รู้ว่าจะได้รับรู้ครับผม เปิดเผยตัวตนมาเลย ไม่ต้องแอบแบบซ่อนๆ เปิดมาเลยครับ ไม่ว่ากัน อืม เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว นะ ต้องทำใจต้องปล่อยวาง เขาบอกเราต้องเออมีคนรักต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดา มันก็จริงอะเนาะ ใครจะมารักเราทุกคนล่ะใช่ไหมล่ะ ไม่แน่นะคนที่ว่าเราคุยเราคุยคุยกันอยู่อย่างเงี้ย ก็บอกว่าเรารักเขารักเราเขารักเราบางทีเขาไม่ชอบเราก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ แค้น น้ำมีรูบอย น้ำมีรูบอย <laughs> น้ำเฮลูบอย <laughs> แค้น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 นี่หมายถึงว่าคือมันมันจุกกับตรงที่ที่คอไม่ใช่ว่าแค้นว่าที่เขากดเลิฟลงล่างให้ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้น แค้นก็คือว่ามันกินมันจุก ผัดมาม่ายั่วๆจ้า ปัดแล้วก็เหม็นไหม้ด้วยนะจ๊ะก็บอก <laughs> เรื่องจริง <laughs> เหม็นไหม้จ้าก็บอก เรื่องจริงปัดแล้วก็เหม็นไหม้จ้า ไม่หลีไฟ กินได้อยู่แต่ว่ากินได้กินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกินเข้าใจไหมคะ อาจจะในบ้าน อากาศร้อน ใจจริงก็อยากให้ฝนตกนะ <laughs> อากาศเริ่มร้อนแล้วเนี่ยจริงๆ <laughs> ฝนตกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฝนตกก็บ่นฝนไม่ตกก็บ่นอากาศร้อนก็บ่นคืออยากให้มันแบบว่าอากาศพอดีอย่างเงี้ย ร้อนมากก็ไม่ใช่จะดีนะ ใช่ไหมทุกคนอากาศร้อนก็ไม่ใช่ดีไหมภาคอีสานนะ แรงก็แรงไปเลยพอฝนตกเห็นไหมภาคเหนือนะน้ำท่วมตอนนี้ครับผมไม่สงสารอยู่แล้วภาคเหนือนะ กี่จังหวัดนะน้ำท่วมมาสงสารจ้าพี่น้องภาคเหนือนะครับผม ให้กำลังใจเด้อ ให้กำลังใจนะครับพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับให้กำลังใจนะครับ น้ำท่วมอ่ะจังหวัดแพร่นะครับน้ำท่วมจังหวัดแพร่น่ะโอ้มีหลังคาบ้านดูข่าว สงสารเด้อ
ครับผมต้องนั่งติวอยู่นิดนึง เนื่องจากที่มี กิจกรรมอื่นอีกเยอะเนี่ย น่าจะเสียเวลาก็ก็ขอครับ ครับผมก็ หลักๆก็ขอขอพักก่อนนะครับเพราะว่าคิดว่า
อิ่มแล้ว
ตัวเลขกับการเงินเนี่ย ต้อง ต้องไปทำการบ้าน
ไม่หมด
คือจริงๆส่วนใหญ่ สินค้าผม อย่างที่พี่อธิบายเนี่ย ลองฟังแล้วเนี่ยมันจะชัดเจน
ใช้ซ่อมนะ
ที่นำเสนอ
อิ่มเดียว
มันมีอะไรบ้างผมและการลงทุน พวกนี้ นะครับตั้งแต่นี้เราใช้คำว่า demonstrate นะครับ ง่ายๆว่า structure
<laughs> ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
แล้วมาบอกกันว่าโปรเจกต์อันเนี้ย
<coughs> ใครชอบคลิปนี้คลิปกินมาม่านะครับใครชอบคลิปกินมาม่าก็กดไลค์ด้วยนะครับใครไม่ชอบก็ เอาที่สบายใจนะครับก็บอกแล้วว่ามีคนรักก็มีคนเกลียด อ่าปูเป้ไม่ว่านะเอาที่สบายใจทุกคนเลย ถ้ายะถ้าเกลียดก็คอมเมนต์ก็ได้อะไรไม่ได้ว่าอะไรไม่เปิดเผยตัวเลยครับไม่ได้ว่าอะไร ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้ <laughs> ไม่ชอบปูเป้ก็ทำไมก็บอกมาตรงๆว่าไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูหรือไม่เข้ามาดูก็คอมเมนต์เลยอะไรเงี้ยอย่ามากด love ลงล่างอะไรเงี้ย กด love ลงล่างทำไม เราไปดูคนอื่นเราไม่เคยกด love ลงล่างเลยนะเราไม่ได้แบบว่าจริงๆ เออไม่เคยกด love ลงล่างไม่ชอบก็พื้อป่าเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีคนสั่งสอนหรือไงจ๊ะอารมณ์เสีย <laughs> ที่บ้านพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงฮะที่บอกไอ้เกิด love ลงล่างเกิด love ลงล่างนะก็ให้เกิด love ลงขึ้นบนขึ้นบนล่มเสียอย่าให้ย้ายด่านะเดี๋ยวก่อนอย่าให้อย่าให้ด่านะจ๊ะมากินมาม่ากินไหมมาม่าเนี่ย ดัดจริต ไม่ดัดจริตหรอกเนี่ยมาม่ากินมาม่ากินจริงๆไม่ได้กระแดะด้วย เลอใส่เลย <laughs> นะแม่เนาะ ใช่ไหมแม่แม่สอนใช่ไหมแม่แม่สอนปูเป้ใช่ไหมบอกว่าห้ามอ่าห้ามกระแดะใช่ไหมแม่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 สอนใช่ไหมเป้จำได้ แม่หนูแม่อยู่ข้างบนหนูแม่อยู่บนสวรรค์รู้เรื่อง แม่สอนตลอด แม่ว่าอย่าอิจฉาคนอื่นก็เด้อใครใครจะได้ดีก็อย่าอิจฉาเขาไม่เคยอิจฉาคนจริง แม่สอนตลอด แม่บอกว่าถ้าไปวัดก็กรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรผีสัมภเวสีผีไร้ญาติทุกๆคนที่มีเวรต่อกันในภพที่ละภาพจบ ภพที่แล้วชาติที่แล้วและภพนี้ชาตินี้ <laughs> ก็จะกรวดให้เรื่อยๆนะคะใครที่มาเกิดเลิฟให้เป้ลงล่างอะไรเงี้ย <laughs> มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดพี่ก็บอกพี่ก็สอบพี่ก็บอกว่าอีเป้อีเป้อย่าไปซีอย่าไปอย่าอย่าไปซีเรียสเป็นคนที่ feel น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมากด love ลงล่างให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ทำอะไรให้ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบก็ผ่านผ่านไปเลย ถ้ายิ่งไม่ชอบมากนะกดไอเอ่อ ถ้ายิ่งไม่ชอบมากๆกดแชร์ด้วยเลยนะจะเป็นจะเป็นจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยถ้าไม่ชอบก็กดแชร์ให้เลยนะแล้วก็คอมเมนต์เลยคอมเมนต์แต่ละคลิปอย่างคลิปกินมาม่าเนี่ยถ้าว่าฉันไม่ชอบเธอนะเออฉันไม่ชอบจริงๆก็คอมเมนต์มาเลยว่าไม่ชอบอ๋อคนนี้โอเคเช็คคนนี้ที่ไม่ชอบปูเป้รู้เรื่องนะจ๊ะนะจ๊ะ <coughs> อิ่ม กินมากๆมันก็จุกเนาะมาม่านะมันจุก มันมันเนี่ย
จากข้อมูลจากธนาคารกสิกรไทยนะครับ
เดี๋ยวบอกแม่เดี๋ยวฟ้องแม่เลยนะ
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แม่แม่เออมีคนแกล้งปูนี้แม่เออแม่
ในห้าปีย้อนหลัง
มีคนแกล้งแม่เออ
เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็
แม่บอกว่าแม่บอกว่า
การเติบโตนะ
ปล่อยผ่าน
สามแสน
หูซ้ายทะลุฝา
ต่อปีนะครับ
ถือมากหนักแม่บอกแล้วว่าห้ามห้ามถือมากหนักในเมื่อจะในเมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วแม่บอกว่าต้องสู้ต่อไปนะลูกแม่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ
หาง่ายจะ
ขอบคุณแม่แล้วรักแม่ที่สุด
เป็นหลักนะครับ
คลิปนี้ก็
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่เข้ามา ที่เข้ามาติดตามและรับชมรับฟังปูเป้เมาหอยต่อยหอยตามภาษาปูเป้กินมาม่ามาม่าอาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารที่เลิศเวอร์
รวมแพลตฟอร์มนะครับ
อยากได้ไลค์ทุกคนเยอะๆนะนะครับนะครับกดไลค์หน่อยนะรักๆนะทุกคน
ครับ
ชุบุชุบุ
ช้านะครับ
รักทุกคนรักทุกรักทุกคนรักทุกท่านรักรักผู้มีอุปการะคุณทุกคน ที่เข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์ให้ กดกระดิ่งกดติดตามให้ เอาที่สบายใจนะคะเอาที่แบบเอาเอาที่ทุกคนสบายใจเอาที่คนว่าโอเคสบายใจแล้วนะ <laughs> โอเค <laughs> เอาที่ทุกคนว่ามาแล้วนะมาปักตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยแล้วแต่ที่จริงไม่ได้ปักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรกันโอเครู้ทั้งเข้าใจเข้าใจนะครับเข้าใจทุกคนจริงๆเข้าใจนี่คือพูดจากใจจริงอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทิ้ง แม่บอกว่ากินข้าวก็ถึงไงกินไม่หมดเนี่ยแต่มันไม่หมดจริงๆมันเลี่ยนน่ะ มันเลี่ยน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 คอมันเลี่ยนคอพี่น้องเออมันเลี่ยนคอ ไม่ค่อยถ้าตอมถ้าถ้ากินตอมมันกินได้นี่ลองพัดไงพัด ไม่ร้อย พัดเลยพัดใส่ไข่ตั้งช่องน้วยนะไข่ช่องน้วยกันน้วยตั้ง กาบาทแปดบาทเลยอะบ้านเรานะไข่นะกินไม่หมด มือนี้ก็ปาไปก็ประมาณอ่า สี่สิบบาทมื้อนี้อาหารแบบบ้านๆก็ประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทมาม่าผัดใส่ไก่ถ้ามีหมูใส่ด้วยก็ประมาณเอ่อ สักห้าสิบประมาณนี้แล้วแต่เราทำเองไงเราทำเองไม่มีหมูไม่มีไก่ <laughs> ก็บอกว่ากินได้ก็กินไม่ได้ก็ต้องกินเข้าใจไหม <laughs> ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคนขอบคุณขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อคลิปต่อไปบ๊ายบายรักทุกคนจุจุชุบุชุบุอุตุอุตะนะมุนะมะอุตุอุตะนะมุนะมิ <laughs> รักครูหลงครูรักครูหลงครู <laughs> โอเครู้เรื่องเกิด